Homepro Champion
ครับผมชาญชัยกำเนิดพลอยนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ในงาน Homepro Expo ครั้งที่ แปด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมสินค้าเกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลย แน่นอนครับวันนี้นะครับเขาจะมีการแข่งขัน Homepro Champion ซีซั่นที่ สอง รอบสุดท้ายกันที่นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างนั้นไปชมเลย
จากการเปิดงาน Homepro Expo เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทุกทีมก็มาโชว์ความฟิต พร้อมกับผู้บริหารของ Homepro และเหล่าเซเลบที่มาทำกิจกรรมสนุกๆ อีกครับคั่ง และกติการอบสุดท้ายนี้ ทุกทีมจะต้องตกแต่งห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ภายในเวลา สี่ ชั่วโมง และงบประมาณ หกหมื่น บาท และจาก สิบ ทีมที่เข้ารอบ นี่คือโฉมหน้าของ ห้า ทีมแรกที่จะมาประชันกันในวันนี้ ทั้งหมดมุ่งเข้าสู่ตัวงาน Homepro Expo ข้าวของให้เลือกช็อปคราวนี้ เรียกว่าทั้งครบ ทั้งคุ้ม ขนมาให้ช็อปกันสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว
เอ้ยดูทางนั้นสิเธอวายวายวายทางนี้ก็เต็มไปหมดเลย กล้วยทอด
สวัสดีครับวอเตอร์มิโมซาวันนี้มาในคอนเซปต์ Pink Smoothie
คอนเซปต์ชื่อ Discover ครับ เราจะค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ใน Homepro ที่นี่สตูดิโอเอกสู้
แปด
แปด
สู้
High Perspective มาในคอนเซปต์หน้าตาดี เย้
วันนี้คิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับ ครับผมก็ยังไงเป็นแรงใจช่วยด้วยแล้วกันนะไปก่อนนะครับ
ทั้งหมดเริ่มตกแต่งทาสี มีทั้งโทนอบอุ่น ขลึม ทั้งแสบสัน จัดจ้าน เสริมด้วยข้าวของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์สไตล์ใครสไตล์มัน สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ทีมสตูดิโอเอกห้อง Discover แรงบันดาลใจจากการเดินทาง ทีม Water Mimosa กับห้อง Pink Dolly ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด ทีม แปดแปดแปด มาในชื่อห้อง Multi Plus Multi Function ที่แสนสนุก ทีม Hyperspective กับห้องสีสันแห่งความสุขสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ทีม Mixer Band ชื่อห้องโล่งสบาย สบายสบายสไตล์นักดนตรี
ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับ Homepro สี ไอ ซี ไอ Dulux บัตรเครดิตกรุงศรี จี อี บัตรเครดิต Homepro Visa แอล จี และ Black and Decker ครับ และอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับงานของเรายังมีอีกหนึ่งวันนะครับถือว่าวันสุดท้ายนะครับ ถ้ายังไงก็รีบมากันให้ได้นะครับ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีลดแลกแจกแถมนะฮะสมกับเขาบอกไว้เลยครบและคุ้มแน่นอนนะฮะที่สำคัญที่สุดพรุ่งนี้ตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครนะครับจะเป็นที่หนึ่งของ Homepro Champion ซีซั่นที่ สอง วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ